ได้แล้วได้กล้วย เอากล้วย กินเร็วแท้ มาแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะ ลงมาอย่างกระเจมบอลเลยมาดู
เอ้ยมาเพียบเลยเว้ย โอ้โหแม่ง
พี่มาเต็มเลย
อุ้ยนู่นมาอีกแล้ว
โอ้มาขนาดนี้ก็ดูแลไม่ไหวหรอกเนาะ
ซัดกัน
ไอ้เม่นพวกนี้มันก็ช้า
เม่นนี่มีสมาธิในการกินมากเลยดูดิ
พี่เขาก็ดูแลดีนะไม่ให้ลิงแย่งอาหาร กลัวเดี๋ยวเม่นไม่อิ่ม
ไม่ไปดิเดินมา เราไม่มีอะไรถือ
ไอ้พวกนี้ก็รอแย่งมาละลงมาละ อุ้ย
โดนแล้วเหรอ
เกือบแล้ว แค่วิ่งชน วิ่งชนก็เจ็บแล้ว
ตัวนี้มันเล็กอยู่มันอ่อนหัด เนิ่นเนิ่น <laughs> เจมส์บอนด์
เออ มึง <laughs> ไต่มาอย่างกับพระเอก โอ้โห เอาแล้ว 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 ลิงขโมยผลไม้ โอ้โห ได้กล้วย โอ้มันเอากล้วยก่อนเลยเว้ย อุ้ย ตัวนี้เก่งว่ะ โอ้ย ตัวนี้มุดเข้าไปในถังอาหารละ
โดน
เผาขนเลย เผาขน <laughs> โอ้โห หนีเร็วว่ะ โอ้ย มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
เนี่ย